How to ยื่นภาษีออนไลน์ เริ่ม
Step หนึ่ง เตรียมข้อมูลก่อน เช่น รายได้รวม ค่าลดหย่อนที่มี Step สอง search หาสรรพากรใน Google เข้าเว็บแรก คลิก e-filing Step สาม ก็จะมาหน้าเว็บ e-filing เป็นเว็บสำหรับเข้าสู่ระบบ หากใครที่ยังไม่เคยใช้ กดสมัครสมาชิก เลือกเข้าสู่ระบบได้หลายแบบเลย ทั้ง Digital ไอ ดี และ อาร์ ดี ไอ ดี
เลือกแบบที่ใช้ยื่นภาษี จากนั้นเลือกสถานะแล้วกดถัดไป สเต็ปห้า กรอกรายได้ของตัวเอง นี่คือตัวอย่างการกรอกรายได้กรณีพนักงานหรือมนุษย์เงินเดือน ถ้ามีรายได้มากกว่าหนึ่งทางก็อย่าลืมใส่ด้วยนะ กดย้อนกลับแล้วใส่ในประเภทรายได้นั้นๆได้เลย
Step หก กรอกค่าลดหย่อนตามจริง มีทั้งหมด สี่ หมวด ถ้ามีภาษีที่จ่ายแล้วกรอกส่วนนี้ด้วย ไม่มีก็ข้ามได้เลย Step เจ็ด ตรวจสอบข้อมูลแล้วกดยืนยันการยื่นแบบ ดูให้ละเอียดนะ ถ้ายังไม่ชัวร์ กดบันทึกแบบร่างไว้ก่อนก็ได้ค่ะ หากชัวร์แล้วให้กดยืนยันการยื่นแบบ แล้วส่งได้เลยค่ะ